ขณะนี้เรากำลังเดินทางไปเที่ยว ชมวิถีชีวิตของชาวเบดูอินนะคะ แล้วก็คนขับรถนี่แบบเปรี้ยวมากเลยค่ะ แล้วเราจะนั่งรถแบบนี้เป็นเวลา 20 นาทีนะคะ จนกว่าจะถึงหมู่บ้านของชาวเบดูอินค่ะ ที่เห็น 3 คันอยู่ด้านหน้าเราก็คือเพื่อนร่วมชะตากรรมกันวันนี้ค่ะ เราถึงหมู่บ้านชาวเบดูอินแล้วนะคะ
Place or other place they was searching about the water well and the grass to feed the animals. But now they live here just for the tourists. We have seven Bedouin village, and for each village they live 50, 60 person. For each village they have one sheikh, so the sheikh is everything here. It's like boss, doctor, teacher, everything. Here the people, they don't have hospitals, they don't have also schools for the kids. The kids here up 6 years old, they go to the mosque and the sheikh, he teaches them how to read and write from the Quran.
ฟังไกด์และดื่มชาเสร็จแล้วพวกเราก็จะเริ่มทัวร์กันเลยค่ะ
So here comes the Kinda
สุเหร่าของชาวเบดูอินนะคะ
have in the village. That's also like school for the kids.
บรรยากาศที่หมู่บ้านเบดูอินสวยมากๆเลยค่ะ เห็นภูเขาลูกนั้นไหมคะ เหมือนหน้าคนเลยเนาะ เขาบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของเชคนะคะ เชคก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับเป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะ
It says here the chef house. The house from the sheikh.
เขาบอกว่าเชคของเบดูอินที่นี่มีภรรยา2คนนะคะ มีกองไฟอยู่ลานหน้าบ้านด้วยค่ะ มีกรงนกหน้าบ้าน นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ ทุกคนต่างก็อยากจะมาสัมผัสวิถีชีวิตของชาวเบดูอินนะคะ ชาวเบดูอินเรียกอีกชื่อหนึ่งคือโนแมดค่ะ โนแมดก็คือเผ่าหนึ่งที่ใช้ชีวิตด้วยการเคลื่อนย้ายเคลื่อนที่ตลอดเวลา ทำไมถึงเคลื่อนย้ายเพราะต้องการหาน้ำหาอาหารให้กับสัตว์เลี้ยงของเขาค่ะ
That's the Kräuter was die hier Leute haben dort. That's here the herbs when the Bedouin here in the village they have.
เป็นสมุนไพรของชาวเบดูอินนะคะ เขาจะสาธิตการทำขนมปังนะคะ เริ่มต้นจากโม่แป้งค่ะ ไกด์กำลังอธิบายในการทำแป้งและจีแป้งนะคะ มาถึงตรงนี้อยากจะบอกว่าหมู่บ้านชาวเบดูอินที่นี่สร้างไว้ให้นักท่องเที่ยวชมโดยเฉพาะเลยค่ะ ชาวเบดูอินจริงๆจะอยู่ในหุบเขาไซยาไนที่โมเสสพาชาวคานานเดินทางที่จะไปอิสราเอลนั่นแหละค่ะ และทุกอย่างในหมู่บ้านนี้จะออกเป็นเชิงพาณิชย์นะคะ ถ้าไม่คิดอะไรมาก เราก็ทำตัวเป็นนักท่องเที่ยวที่ดีค่ะ แต่ถ้าอยากสัมผัสชีวิตชาวเบดูอินจริงๆ ที่นี่คงจะไม่เหมาะเท่าไหร่ค่ะ ไม่เอาอันใหญ่นะคะ เอาอันแค่นี้ค่ะ กลิ่นหอมค่ะ แป้งจี่ใหม่ๆนะคะ อากาศเย็นๆ กินแป้งจี่ใหม่ๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ หอม เค็มกำลังดีค่ะ มีตำรวจมาดูแลความเรียบร้อยด้วยนะคะ และเพื่อที่จะให้คนในหมู่บ้านมีรายได้ เราจะต้องขี่อูฐค่ะ มาขี่อูฐอีกแล้วค่ะ เด็กๆกำลังถ่ายรูปให้พวกเราค่ะ Thank you. Shukran. Oh, going back already? ประมาณ 10 เมตรเห็นจะได้ค่ะ Hello. เป็นการขี่อูฐที่สั้นมากค่ะ จริงๆก็สงสารอูฐนะคะ คงจะให้นักท่องเที่ยวขี่ทั้งวันจนเหนื่อยแล้วค่ะ เพราะวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆ การมาเที่ยวบ้านของชาวเบดูอินก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ เราได้ขี่อูฐประมาณ 10 เมตร ไม่เกิน 20 เมตรค่ะ เรียกได้ว่าทำเพื่อสำหรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะจริงๆเลย ถ้าท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ